มันต้องใหญ่
เออ
มันต้องใหญ่มันต้องยักษ์มันต้องพังงาด
เออ
แบบที่คุณหัวเราะอะไร
ไม่ชอบอวดอ้างแต่รู้เออ
เออแต่ว่า มันเป็นปมด้อยเออนะครับ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ใหญ่ ใหญ่ที่สุด
เออ
พังงาดที่สุด
ทุบกำแพงแล้ว
นะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนอะ
โอ้
ผมว่าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะลองดูหน่อยดิ
อย่าต่ำกว่าห้าเมตรนะ
อ่ะลองดู
พี่จอนดึงหางได้เลย ดึงหางได้เลย มันไม่ได้รัดกับอะไร ช่วยพี่ดึงเลย ช่วยแถมไปช่วยพี่จอนดึงก่อนช่วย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 กูดึงนี่ เร็วๆลองหัวไปแล้วไปดึงหางดึงนี่ ผมอะไร
เป็นไง
โอ้ยใหญ่อ่ะ
นี่เฉพาะหาง
โอ้
ดอมไหนเอามือเอามือทำท่ากำหางนี้ดิ
เออ
โอ้โหเป็นไง
โอ้ดู
ไม่อยู่
เออ
วันเนี้ย
จริงๆดอมดอมบอกอย่าต่ำกว่าห้าเมตรใช่ไหม
เออเออ
เกินไหม
หก
รอ
หกนี่ยาว
อืม
แล้วใหญ่ต่างหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำในคอนโดมิเนียมแถวพัทยาใต้กู้ภัยมากันเพียบเลยค่อยๆดึงดึงไปก็ลุ้นไปดึงไปก็ลุ้นไปใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมฮะกว่าจะจับงูเหลือมตัวนี้ได้โอ้โหกู้ภัยเล่าบอกว่าตอนมาถึงอึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้งอึ้งเนี่ยเห็นแค่หางโผล่มาจากตอนแรกอยู่บนฝ้าก่อนอยู่บนฝ้าปั๊บโอ้โหเห็นเฉพาะหางตัวใหญ่แน่ๆเลยมันเลื้อยลงมาซุกตรงนี้ เนี่ยเขาเขาตรงนี้มาเป็นช่องโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยตอนออกมาทั้งตัวแล้ว
โอ้ยดูดิ
เออ
โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
เนี่ยมาเป็นช่องเสาในห้องน้ำอ่ะเนี่ยครับกู้ภัยต้องทุบผนังอ่ะบอก
โอ้แล้วดูตรงลำตัวพี่เบิร์ต
โอ้โหดูดิเฮ้ยมันกินอะไรเข้าไปวะ
หนาตักเลยนะ
อื
<laughs>
ม
เนี่ยดูคุณผู้ชมอ่ะดูดูดูความใหญ่ดูดิดูคนดึงดิ
ลากขึ้นมาลากขึ้นมา
ดูดึงดิไม่ดึงอย่างนี้ได้ไงอ่ะดอมหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบกว่า
มันหนักน้อยกว่าดอมแค่สิบโล
อืม
หกสิบโลยาวหกเมตรแล้วคุณผู้ชมมีแต่หกหกศูนย์เออเออผม
ทำไมบอกเลขลำดับแปลกๆอ๋อ
ผม ผมสรุปให้ไงหกเมตรก็หกสิบกิโลกรัม
อ๋อ
หลังจากจับงูได้เสร็จแล้วก็ลูกบ้านชาวบ้านก็โล่งใจนะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ใหญ่ขนาดนี้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ยดูดูฝรั่งฝรั่ง
อ่าอ่า
big snake big snake เนี่ยเห็นไหมนี่ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหใหญ่จริง
เออทำสถิติเลยนะ
เออ
ๆเออ โอ้ใหญ่อะ นี่
ถ้าพี่